Sport108 เจาะประเด็นขอเดาใจมาโน่จัด 11 ผู้เล่นตัวจริงซีเกม ฟุตบอลทีมชาติไทยชุดซีเกมได้ประกาศรายชื่อนักเตะออกมาเป็นที่เรียบร้อย โดยมี 3 ผู้เล่นอายุเกินอย่างกวินธรรมสัจจานันท์วีระเทพป้อมพันธ์และวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญเป็นตัวนำทัพ ลองเดาใจมาโน่โพกิ้งกุซือใหญ่ว่าเขาจะจัดทัพเช่นไร กวินยืนหนึ่ง ด้วยประสบการณ์ที่โชกโชน เคยคว้าเหรียญทองมาแล้ว 2 ครั้งในปี 2013 กับ 2015 รวมถึงมีประสบการณ์ในต่างแดนอย่างมากมายกับ OS ลูเวนที่เบลเยียม และในเจลีกกับคอนซาโดเล่ซัปโปโร ในทวารวัย 32 ปีมีวัยวุฒิมากที่สุดในทีมชุดนี้ เขาสามารถเตือนน้องๆได้ หากต้องเจอคู่แข่งที่เข้าหนัก หรือโดนยั่วยุอารมณ์ให้เสียสมาธิ เพราะที่ผ่านมาในทัวร์นาเมนต์อาเซียน ไทยก็ต้องเจอกับคู่แข่งที่เข้าบอลหนัก การมีตองอยู่ในทีมทำให้เขาสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ แบ็คขวานาคินวิเศษชาติ อาจไม่ได้ลงเล่นให้ BG มากนัก เพราะทีมเต็มไปด้วยนักเตะคุณภาพ แต่ก็มีประสบการณ์จากเยาวชนทีมชาติชุด 19 ปี ที่คว้าแชมป์อาเซียนในปี 2017 รวมถึงอยู่ในชุด U23 ตั้งแต่ปี 2019 ทว่าซีเกมเป็นรายการที่ลงเล่นทุก 2 วัน เราอาจได้เห็นการ rotation โดยใช้อนุศักดิ์ใจเพชรเซนเตอร์ฮาฟขยับมาเล่นตำแหน่งนี้ได้ แบ็กซ้ายจตุรพัฒน์สัตย์ธรรม ฟูลแบ็กร่างเล็กจากการท่าเรือที่เคยรุ่งสุดขีดกับชัยนาทฮอร์นบิลของประจำการในกราบซ้ายมีจุดเด่นคือพละกำลังวิ่งขึ้นลงไม่มีหมด เซนเตอร์ฮาฟคนแรกโจนาธานเข็มดี เคยโชว์ของมาแล้วในศึกชิงแชมป์เอเชีย U23 รอบคัดเลือกที่มองโกเลีย มีความนิ่ง มีความเป็นผู้นำ แถมยังออกบอลได้ดีอีกด้วย กองหลังลูกครึ่งไทยเดนมาร์กจากโอเดนเซ่ น่าจะเป็นแกนหลักในทีมชุดนี้ ซึ่งอาจจะมีตัวสอดแทรกอย่างชนภัทร บัวพันธ์ปราการหลังดาวรุ่งวัย 18 ปี ที่พาช้างศึก U19 ไปถึงรองแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี ด้วยส่วนสูง 193 เซนติเมตร เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยในศึกครั้งนี้ กองหลังวีระเทพอาจทำเซอร์ไพรส์ มาโน่เคยจับเจ้าเตอร์เล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟมาแล้วในฟุตบอล AFF ซูซูกิครับ มาโน่อาจให้วีระเทพเล่นตำแหน่งนี้อย่างเต็มตัว เพราะมีส่วนสูงถึง 182 เซนติเมตร และจุดเด่นเลยก็คือการผ่านบอลที่แม่นยำ สามารถบิวอัพเกมได้เป็นอย่างดี โดยมีอนุศักดิ์ใจเพชรเป็นตัวสอดแทรก เขาอาจจะมีฟอร์มที่ไม่ดีบ้างในศึกดูไบครับ แต่หากใครอยู่แวดวงฟุตบอลเยาวชน คุณต้องรู้จักเจ้าไนท์เป็นอย่างดี เขาอยู่ในยุคที่สุรศักดิ์มนตรีครองความยิ่งใหญ่ในเวทีขาสั้นก่อนย้ายไปอยู่กับโปลิศเทโรสุโขทัยและการท่าเรือ วิลเลียมไวเดเชอร์พร้อมขับเคลื่อนแดนกลาง ฟอร์มดีอย่างต่อเนื่องในศึกดูไบครับและในไทยลีกกับการท่าเรือ โดดเด่นมากในสไตล์ box to box เลี้ยงบอลได้อย่างคล่องแคล่ว แถมยังมีทีเด็ดจากลูก set piece อีกด้วย โดยมีชยพิพัฒน์สุพรรณเภสัชมิดฟิลด์เชิงรับจากเอสโตริลลีกโปรตุเกสกับนรากรนุ่มจันสกุลดาวรุ่งจากราชบุรี คอยสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันลงสนาม เบนเดวิดคอยคุมเกม เบนจามินเดวิดจากออกฟอร์ดยูไนเต็ดที่เคยมาวาดลวดลายในศึก U23 ชิงแชมป์เอเชียเมื่อปี 2020 โดยต้องแย่งตำแหน่งกับอิรฟานดอเลาะมิดฟิลด์ฝีเท้าดีจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ยิมตัวปั้นเกม มิดฟิลด์ตัวรุกคงเป็นใครไปไม่ได้นอกจากวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญถือเป็นปีทองของเจ้าตัวอย่างแท้จริงยิงประตูแตะหลัก 10 ลูกไปแล้ว รวมถึงมีผลงานที่ยอดเยี่ยมในศึก AFC แชมเปี้ยนลีกกับ BG ปทุมยูไนเต็ด เอกนิษฐ์ยืนปีกซ้าย แม้ช่วงต้นฤดูกาลอาจจะมีผลงานที่ไม่ค่อยดี แต่พอย้ายไปเชียงใหม่ยูไนเต็ดเริ่มกลับมาเป็นเจ้าบุ๊กคนเดิมได้อีกครั้ง ซึ่งอาจจะต้องแย่งตำแหน่งกับกรวิทยาสาแข้งพรสวรรค์จากกิเลนผยอง ปีกขวาจากกิจพลพล ซีซั่นนี้จีโอโดนอาการบาดเจ็บเล่นงานเพิ่งมาลงเล่นได้ในช่วงหลัง เขาเป็นนักเตะที่มีความเร็วสูง เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่น่าจับตามองในศึกซีเกม 2022 กองหน้าธีรศักดิ์เผยพิมาย ดาวรุ่งวัย 19 ปีถือว่าเล่นได้ดีในบทบาท super sub กับการท่าเรือ
บ่อยครั้งที่ถูกส่งลงสนามและสิงห์เจ้าท่ามีเกมรุกที่ดีขึ้น
โดยจะต้องแย่งตำแหน่งตัวจริงกับแพทริกกุสตาฟสันหัวหอกร่างยักษ์จากเชียงใหม่ FC